วิธีตัดรูปพื้นหลังกันนะครับ ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รีมูฟ ดอท บี จี นะครับ เปิดเข้าไปเลย เดี๋ยวปิดออกก่อนนะ หน้าแรก หน้าแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าแบบ อัปโหลดรูปภาพเข้ามาเลย ไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะตัดนะครับ สำหรับคนนี้แล้วกัน บางรูปจะตัดง่ายมาก แป๊บเดียวได้ บางรูปก็ตกแต่งนิดหน่อย อ่า รูปนี้ทีเดียวได้เลย เซฟ ครับ เซฟเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ไปเลือกรูปใหม่ ครับ อ่า ปุ๊บ เน็ตแรงก็จะคำนวณผลและตัดได้รวดเร็ว อ่า แบบนี้นะครับ อันนี้เราจะเอาทั้งหมดไหม มันมีกระเป๋า ถ้าเอากระเป๋าออกก็ไม่สวย งั้นก็ต้องเก็บไว้แบบนี้แหละ กดเซฟอีก อ่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็ไปอัปโหลดรูปใหม่ อ่า บางรูปตัดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันคำนวณผลไม่ได้ รูปมันเบลอหรือว่าชัด มันไม่ชัดเจน อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยครับ ดาวน์โหลด เซฟ เดี๋ยวเราไปดูรูปที่ดาวน์โหลดนะครับ อัลบั้ม นี่ครับผม นี่คือรูปพื้นหลังที่ตัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำไปใช้ได้เลย เอาไปแต่งใน ใส่เข้าไปในคลิป และใส่เข้าไปในรูปภาพ แต่งรูปภาพก็จะใช้ลายคาเมล่านะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กัน แค่วิธีตัดรูปพื้นหลังเท่านั้นเองครับ